ชาวเน็ตเนี่ยเขาไม่ปล่อย
ใช่ค่ะ
เขาไม่ขุดไม่ปล่อยเลยขุดคลิปไปหารักครั้งใหม่ให้กับน้องก้อยทันที
โอ้โหเร็วมาก
ว้ายตายแล้ว
ไม่น่าเชื่อนะทำไมเร็วขนาดนี้
โอ
ค่ะ
้ย
ซึ่งไปเจอคลิปนะฮะจากรายการถ้าหนูรับพี่จะรักปากของน้องก้อยนัตตี้ดรีม
เอ
อ่า
เขาทำรายการด้วยกันอยู่แล้วซึ่งไปเจอคลิปของพี่บี้สุกฤษฎิ์วิเศษแก้วนี่ทั้งชื่อนามสกุลไม่มีคนอื่นแน่นอนเอาให้ถูกตัวเลย
อ ไปเจอคลิปอะไร
ค่ะ
ไปเจอคลิปมา
คะไปเจอคลิปอะไร
พี่บี้เนี่ยเขาไปสารภาพว่าอะไรเราไปดูคลิปตัวนี้พร้อมๆกันครับ
อ่ะดูค่ะ
ค่ะ
เหนื่อยใช่ไหมคะ เดี๋ยวหนูดูแล คือพี่บี้เจอหนูช้าไป เพราะว่าถ้าพี่บี้เจอหนูก่อนหน้านี้ก็จะมีคนดูแลพี่บี้ดีกว่านี้
<laughs> ก้อยอย่า อย่าก้อย เมื่อก่อนเนี่ยก้อยเป็นคนเขียนบทใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเราแล้วก็ก้อยก็ยังไม่ได้ออกสื่อมากนักแล้วผมกับเพื่อนๆนี่ก็บอกเฮ้ยคนนี้น่ารักว่ะ เพื่อนก็ยุเลยบี้ลุย
เออยังไง
เราก็ช้าไง
เอาแล้วเราไม่ทำอะไร
มีคนแซงหน้าไปก่อนนะ
ปรากฏมันมีเด็กรุ่นใหม่อะไรเงี้ย มันไวกว่าเธอเป็นคนข้างรักนั่นแหละ
รัก
ค่ะก้อยก็ข้างรักข้าง
รักรัก
โอ้โหคุณก้อยไม่ต้องสืบเลยคนเนี้ย
รัก
เป็นคนคลั่งรักเสมอเสมอ
ไม่ต้องสืบ
เดี๋ยวปีหน้าก็หายคลั่งแล้วเราอ่ะ
อุ้ย
ไม่หรอกค่ะ
อุ้ย
เสียงสั่นเลยไม่หรอกค่ะ
ไม่หรอกค่ะ
ยังไงมีเบอร์ผู้จัดการเราใช่ไหมล่ะติดต่อมาแล้วกันนะ
น่ารัก
เขาเป็นเขาเป็นนักร้องหรือเขาเป็นหมอดูคะ
ยังไงอะ ทำไมมันแม่นขนาดนั้นล่ะแพรรี่
ทำไมได้แม่นจัง
ไม่แล้วเอาจริงๆนะหนูก็เสียใจกับพี่ชายอยู่ที่เขาแบบว่า move on กันแต่
อ่าใช่
อ่า
พอมาดูคลิปนี้เฮ้ยฉันก็สดใสขึ้นเลยนะ
อ้าว
อ่า
ก็
เธอเธอคือหนึ่งในชาวเน็ตหรือเปล่าคะน้องเจนนี่
ไม่เอาจริงๆเราอ่ะก็เป็นพี่ทั้งสองคนทั้งนิกกี้แล้วก็ก้อยนี่แหละแต่อย่างที่เจนนี่บอกเห็นแล้วมันอมอดอมยิ้มไม่ได้อ่ะ
เออ ค่ะ เออ
เพราะพี่เอ่อพี่ไม่ใช่พี่นิกกี้พี่บี้ก็ออกมาแล้วว่าเออเขาเคยปลาบปลื้มแต่ว่ามัน
เอ
ค่ะ
ไม่ทันอย่างนี้
อ แต่บอกคลิปที่เราเห็นนะจะบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้พี่บี้เคยบอกผู้จัดการส่วนตัวว่าเขาจะไม่ยอมไปออกรายการเลยนะ
ค่ะ
เพราะเขากลัวเดี๋ยว
ก้อยนัตตี้ดีมเนี่ยเพราะเขาเขินมาก
กลัวเสียอาการ
อุ้ย
มันเหมือนคนเราแอบปลื้มอย่างเงี้ยแล้วไม่กล้าไปออกรายการด้วยกัน
ก็เมื่อกี้ก็เสียอาการอยู่เหมือนกันนะแพรรี่
ใช
แต่เหมือน
เห็นไหมล่ะ
่
ถูกหลอกให้ไปออกจนได้แต่ใครไม่แอบรู้นะใครไม่รู้นะว่าเบื้องหลังก็คือพี่บี้คือเป็นคนแบบสายเปย์อยู่นะหนูได้ข่าวมา
ใช่ เฮ้ย บี้สุกฤษฎิ์วิเศษแก้วนี่สายเปย์เหรอ
เขาสายเปย์เออ
ซึ่งพี่บี้เนี่ยเขาเคยพูดแล้วนะว่าถ้าแบบว่าใครที่เป็นแฟนเขาและอยากมีบ้านอยู่ที่นู่นที่นี่ที่
ค่ะ ไว้ตายละ
อืม
เชียงใหม่เอ่ยอะไรเอ่ยอ่ะก็มามีกับเขาได้
ขอดูคลิปหน่อยสิพี่เบ้
มีมีบ้านอยู่
บ้านอยู่เชียงใหม่ก็มีบ้านอยู่กรุงเทพก็มี
นี่ เออ
แต่ถ้าอยากเป็นแฟนเราจริงๆนะแล้วอยากมีบ้านที่ไหนก็บอกมีให้ได้
คุณบี้
อ่า
เขาบอกแฟนๆชอบมากแล้วก็ร่วมกันเชียร์ติดแฮชแท็กเออลงชิปกันแล้ว
ลงเรือลงเรือก้อยบี้เขาบอกว่าก่อนจะจับคู่พี่บี้กับพี่ก้อยเนี่ยเอาพี่บี้ฉันออกมาจากวัดก่อน
ช่วงนี้เขาใส่ธรรมะธรรมโม
เออเห็นได้ข่าวว่าหลังๆคือแบบเอาตัวไปซุกอยู่ในวัดตลอดเหรอ
ใช่ โอ้
ไปเป็นสลาอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปทำบุญ
อ๋อไปทำบุญ
ใครไปนั่งเป็นสาหร่ายอยู่ตรงนั้นหรอเออ
พี่พูดอะไรหนูก็ตามพี่หมดนะ
นั่นน่ะสิบอก
นี่เขาว่าไงต่อคะ
เออ
พี่บี้จิตสัมผัสรู้ได้ไงอ่ะหนึ่งปีขนลุกอ่ะ
ไม่ใช่คนละคนแล้วค่ะอันนั้นเขาชื่อริวเขาไม่ได้ชื่อบี้
เอ อ ใช่เบิร์นทักตรงไงเออทักตรงเหมือน
อ๋อ เอ
อ่า
กัน
อ
ค่ะ
นะคะก็ถือว่าเป็นข่าวน่ารักเนาะเป็นกระแสมาแรงติดเทรนด์ทวิต
นะครับ ใช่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 
ค่ะ
เตอร์นะคะซึ่งต้องบอกว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่ตอนนี้จะพัฒนากันไปถึงขั้นว่าจะเป็นแฟนกันจริงๆหรือเปล่าหรือจะเป็น
อื
ค่ะ
พี่น้องยังไง
ครับ
ก็คงต้องรอดูไปแต่อย่างที่บอกคือ
ใช่
ใช่
ก่อนจะไปจิ้นเขาอะพาพี่บี้ออกจากวัดก่อนเลยค่ะ
ครับครับครับแล้วใจเย็นนะเขาเพิ่งเลิกกันนะเนาะแหมหลายๆคนก็
ใช่
แหม
แหมช่วยกันวิเคราะห์ช่วยกันเชียร์แต่ว่าเข้าใจได้เวลาอยู่ด้วยกันมันบรรยากาศเคมีเขาดีอ่ะ
ช่างจิ้น
ใช่แล้วเอาจริงๆนะ
เออเข้ากัน
ตอนนี้ชาวเน็ตคงรอว่าจะกลับมาเจอกันเมื่อไหร่
ใช่ผมก็ว่าอย่างนั้นเหมือนกัน
เออ
Amarin ทีวี.